นครมายาเมืองในฝันแห่งฤๅษี ในอดีตกาลอันไกลโพ้นฤๅษีนามว่ามาตังคะบำเพ็ญไปอย่างเคร่งครัดนะ เชิงเขาหิมาลัยด้วยความเพียรพยายามอย่างยิ่งยวด ท่านจึงได้ฟานสมาบัติอันลึกซึ้งวันหนึ่งในนิมิตแห่งฟาน ท่านได้เห็นนครอันงามตระการตาลอยเด่นอยู่บนฟากฟ้า วิมานทองคำระยิบระยับ ปราสาทราชวังโอฬารตระการใจ สวนอุทยานเขียวโชชอุ่มเต็มไปด้วยพฤกษาชาติแปลกตา ฤๅษีมาตังคะเกิดความปรารถนาที่จะสร้างนครแห่งนิมิตนี้ให้เป็นจริง เพื่อเป็นที่สถิตของเทพดาและผู้ทรงศีลท่านจึงตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรจากทวยเทพทั้งหลายด้วยอำนาจแห่งฌานสมาบัติและพรจากเทพดา นครมายาก็เริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นอย่างอัศจรรย์ นครมายาเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ ผู้คนในเมืองล้วนเป็นเทพดาและผู้ทรงศีล ต่างใช้ชีวิตอยู่ด้วยความเมตตาและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ฤๅษีมาตังคะปกครองเมืองด้วยความยุติธรรมและปัญญา นำพาเมืองให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ความสุขและความสงบก็เริ่มสั่นคลอนราคะ โทสะโมหะ เริ่มคืบคลานเข้ามาในจิตใจของชาวเมืองความอิจฉาริษยา ความทะเยอทะยาน เริ่มกัดกินหัวใจความสามัคคีปรองดองเริ่มเสื่อมคลายลง ฤๅษีมาตังคะตระหนักถึงภัยร้ายที่กำลังจะมาถึง ท่านจึงพยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะสายเกินไป อสูรรากษสตนหนึ่งนามว่าตรีเศียรได้ล่วงรู้ถึงความงามและความอุดมสมบูรณ์ของนครมายา มันเกิดความโลภและความอยากได้จึงวางแผนที่จะเข้ายึดครองเมือง ตรีเศียรแปลงกายเป็นฤๅษีผู้ทรงศีล เข้ามาในเมืองและเริ่มแพร่กระจายความชั่วร้าย ยุงให้ชาวเมืองแตกแยกกันอ้างเหตุผลต่างๆ นานา เพื่อสร้างความวุ่นวายและสับสนเมื่อชาวเมืองอ่อนแอแรง ตรีเศียรก็เผยร่างอสูรที่แท้จริงนำกองทัพอสูรเข้าโจมตีเมือง นครมายาที่เคยสงบสุขกลับกลายเป็นสมรภูมิรบ ความโกลาหลวุ่นวายเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่ง ฤๅษีมาตังคาเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ความฝันของท่านกำลังจะพังทลายลง แต่ท่านก็ไม่ยอมแพ้ท่านตัดสินใจที่จะใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อปกป้องนครมายา